หลังจากนะครับผมเฮาขึ้นของนะครับเพราะว่าเมื่อวานยามยามคืนนะครับ แล้วก็นะครับเฮานะครับ รอบวังหันก็มาจากไอ้จังหวัด ไอ้สุรินทร์นะครับกาบเชิงแล้วก็มาไอ้อำเภอไอ้ ยังอะ เฉลิมพระเกียรตินะครับโคราชนะครับมาต่อที่โนนไทยนะครับผมบ้านซาดเลยนะครับ ที่ถนนซีเลนนะครับบ้านเขาเจ้า ถนนซีเลนไป ด้านคุณถดบ้านซาดด้วยนายเนาะอยู่นี่เนาะบ้านซาดนะครับ บ้านซาดบ้านซาดนะครับพี่น้อง รอบนี้ก็สามเครื่องนะครับผมแล้วก็ไปเติมปากตักให้เอฟซีเก้าอีกนะครับอยู่วัฒนานครนะครับ เป็นห้าสิบแรงนะครับตัวนี้ ที่แรก สามีบอกเอาสีน้ำเงินแต่ <laughs> ตัวไปเปลี่ยนสีส้มนี่นะ ขัดใจเมียบ่ได้เห็นบ่ <laughs> แม่น มันงามดีเนาะ ครับแล้วถือมันบ่แดดบ่เลียพร้อมสีน้ำเงิน ครับ อันนี้แหงแหงแดดแห้งมันแหงเลียอย่างงามเลยอย่างดีเด่นแดดแดดเลีย ครับ
สีมันเด่นพุ่น
อืม โอ้ยเขาก็ติดเต็มอยู่ ก็เห็นบ่คันนั้นยังสีน้ำเงินเลยนั่น สี่สิบเจ็ดแรง เขาเดียวฮ้อนละติดตัวนี้ ห้วย นะครับบ้านซาดนะครับอำเภอโนนไทยนะครับโคราชบ้านเองนะครับขี่รถชั่วโมงเดียวกับฮอดพี่น้องขี่มาเรื่อยๆนะครับบางหันนี่บ่ไกลกันปานใดดอก อำเภอคงขามตะแกแสงโนนไทยนะครับ แล้วก็สีออกไปทาง ไอ้ปากธงชัยเลยนะครับผมเฮ็ดเสร็จนี่แล้วนะพอดี ถ้ามีโอกาสไปร้องก็สิมีร้องอยู่ นะครับเพราะว่ามองเลาะไอ้มองเพิ่นยกกับบ่ไกลกันแต่ว่ามีรถเข็นมาบุนี่ เหลียรถจะคันไว้อยู่นั่น มองมองไปขายไกลบ่
มองไปไกลกันประมาณ แปดกิโลเก้ากิโลนี่
เพราะว่าช่วงบ่ายถ้าผมออกไปพอออกไปพุ่นถ้าไปร้องได้ก็ร้องนะครับให้ร้องให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำเลยนะครับ
หมดแล้ว
เสร็จแล้วติ
เสร็จแล้ว
โอ้นึกว่าท่านได้แล้วที่ว่าถอนมันมาหันว่าหันใส่ปุ้งกีนบ่เป็นไดปุ้งกีเขาทาบ่
เมียเมียเมีย
<laughs> จะสิบ่ได้กลับไปเฮ็ดงานแล้ว ปุ้งกีผู้ใดเป็นคนโยนบ่ใช่ไหนปุ้งกี แต่ของโยนเองเด้ผู้ใดโยน
นี่แหละครับ
เป็นไดความรู้สึกเมื่อยดีบ่ <laughs> ปุ้งกีนะครับว่าหันนี่ผมผ่านมาเห็นไอ้แล้วกำลัง ตักเต็มรถอีแตนพอดีนะครับใส่ปุ้งกีเอานะครับผม ปุ้งกีก็ดีนะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดมันโยนนะครับ หรือว่าผู้ใดอยากได้ทูอินวันนะครับก็ได้นะครับเอาตัวนี้ก็ได้แล้วก็บวกปากตักนะครับผมแต่ราคาก็นะครับ หลายหลายบาทแต่ก็บ่ถึงแสนหรอกพี่น้องนะครับซอยพี่น้องเฮาทุกคนนั่นแหละ นี่ให้มันได้รับของถึกๆได้ให้ได้ใช้ได้งานไปละอยู่โนนไทยนะครับบ้านซาด นะครับตัวนี้จะสิร้องให้เบิ่งพี่น้องนะครับ เป็นสีส้มนะครับผมกระบอกสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับคุณ นะครับ เมื่อวานวันที่หนึ่งนะครับก็อยู่กาบเชิง แล้วก็เฉลิมพระเกียรติมื้อนี้วันที่สอง อยู่อำเภอโนนไทยนะครับผมจังหวัดโคราชแล้วก็สิไปท่าตะเกียบต่อเลยนะพี่น้อง ได้ละไปทางไหนเบิด มาแม่ นะครับการเดินสายคือเก่าพี่น้องเด้อสวยงามคือเก่านะครับตัวนี้ มักบ่ถึกใจบ่
ใจ
ถึกใจบ่
ใจอยู่
ถึกใจเมีย <laughs> เมียได้อยากได้สีส้มค่อยๆถอย
โอ้ชนพอดีเลย
พอดี ผู้สามีอยากได้สีน้ำเงินมาสินะครับ พอดีพี่น้องนะครับตำแหน่งได้นะครับผม ตำแหน่งเกาะกับพอดีนะครับพี่น้องยกได้สูงครับบ่สูงบ่ต่ำจนเกินไปนะครับตัวนี้ เกาะพอดีนะครับ ทดสอบนะครับ โอ้แดดร้อนครับว่า คุณนะครับสูงแห้งนะครับพี่น้อง บันซาดนะครับผม เอฟ ซี นนไทยมาเบิ่งได้เลยนะครับผม บันซาดนะครับ ตัวเกาะสองสเต็ปหกหูพี่น้องเด้อนะครับดามเหล็กให้ทุกจุดพี่น้องตัวนี้นะครับ เหล็กล้างน้ำทั้งคันนะครับเด้อตัวค้ำนะครับพี่น้องอยากใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้นะครับถอดออก นะครับมีหูจับนะครับ มองใส่แก้วน้ำทุกอย่างครับเป็นไอเบิร์ดนะครับติดลายสวยๆให้พร้อมนะครับตัวนี้ นี่ครับ แลบลายนะครับตัวค้ำตัวค้ำเปิดได้นะครับปกติ นะครับ คือเขาเซฟให้เบิร์ดนะครับพี่น้อง ล้อไหมลุงเจน นะครับปัจจุบันนี้เขากะนะครับที่ เดินทางต่อไปนะครับพี่น้องสำหรับผู้ใดสนใจนะครับ สอบถามหรือว่า add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ได้เลยนะครับแล้วก็อีกเบอร์หนึ่งก็ add ไลน์ได้เบิร์ดนะครับหรือว่าโทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ นี่ เดือนนี้น่าจะเป็นคันที่เท่าใดล่ะพี่น้อง เดือนนี้คันที่สามนะครับของเดือนเมษายนนะครับ คันที่สามคันที่สี่คันที่ห้านะครับมื้อนี้วันที่สองนะครับติดไปแล้วสามคันนะครับสำหรับเดือนเมษาพี่น้องเด้อสามคันนี้แหละ วันที่สองติดไปสามคันคันที่สี่ก็สิยามมื้อแลงนะครับคันที่ห้าก็สิเป็นมื้ออื่นนะครับ นี่โอเคพี่น้องเนาะจะไปพอกันอยู่ที่ อำเภอท่าตะเกียบนะครับผมจังหวัดฉะเชิงเทรากันต่อเลยนะครับ ที่สิบเจ็ดแรงสีน้ำเงินนะครับสวยๆเลยนะครับมื้อแลงนะครับเด้อ นี่ลุงชิ้นว่ายังก็ เอาเสื้อพี่น้อง เอฟ ซี เขาเบิ่งแน่เขาแถมเสื้อเด้อพี่น้องเขาสิบ่รู้ว่าเขาแถมเสื้อนะครับ ซื้อเสื้อสองตัวแถมเครื่องยกมันหนึ่งเครื่องนะครับหนึ่งกระบอกพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากได้เสื้อนะครับ ให้สั่งนะครับจะได้เครื่องยกมันนะครับนี่เห็นบ่ นี่นะครับ เป็นไดสองตัวนะครับ เอาไปตากแดดต้อมันนี่ <laughs> มือ เสียสีสมเจอแดดร้อนๆพี่น้องเอ้ยไม่ต้องห่วงนะครับ นี่ อืมนะครับ กะติดตั้งแทบทุกมือพี่น้องเด้อนะครับได้ไปพอกันเลยนะครับผม